ต่อไปนะครับเราจะมาศึกษาเรื่องของการใช้งาน Listview กับ Image นะครับ ซึ่งตัว 2 ตัวนี้นะครับก็เป็น อยู่ในตัว Windows Common Control นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือหมายความว่าเราจะทำฟอร์มขึ้นมาฟอร์มหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มันมี list view อันนี้คือ list view นะไอ้ที่เป็นเส้น grid อยู่นี่นะครับ แล้วก็มี text 2 ตัวตรงนี้นะครับ เป็นการกรอกชื่อ สมมุติว่ากรอกชื่อว่านครชัยศรี นครชัยศรีแล้วกดเพิ่มนะครับ มันจะเข้าไปเพิ่มอยู่ข้างในนี้นะครับ หลังจากกดเพิ่มแล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำการคลิกที่ตรง header ตรงนี้นะครับ ตรงชื่อเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการจัดเรียงนะครับจากจัดเรียงจาก กอไก่ไปถึงฮอนกฮูกนะครับ ส่วนนามสกุลนี้ถ้าคลิกตรงคอลัมน์นามสกุลก็จะเป็นการจัดเรียง จากคอลัมน์ ตรงสกุลนี้นะครับ แล้วก็มีตัวไอคอนนะครับไว้ใช้ตรงนี้ นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ถ้าดับเบิลคลิกเป็นการถ้าคลิกเป็นการขอนะครับชื่อกับนามสกุลออกมา ถ้าดับเบิลคลิกเป็นการลบ นะครับ เขียนอีเวนต์เอาไว้ว่าดับเบิลคลิกเป็นการลบนะครับ ดับเบิลคลิกเป็นการลบ นะครับ กดเพิ่มเป็นการเพิ่มลงไปแบบนี้นะครับ นี่ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็นะครับ เปิด Visual Basic ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็เราต้องทำการนะครับวางตัว Microsoft Common Control Microsoft Common Control ตัวนี้ ตัว Microsoft Windows Common Control นะครับ ตัวนี้นะครับ ติ๊กเอาเวอร์ชัน6 นี่แหละนะครับ จากนั้นนะครับเราก็วางตัว ImageList เข้ามา โทษที list view แล้วก็เอาตัว image เข้ามา ImageList ก็คือตัวนี้นะครับ ตัว ImageList จะเอาไว้สำหรับในการเก็บรูปนะครับ ส่วน list view นี่ก็จะเป็นการในการแสดงรายการนะครับ list รายการออกมา ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือตัว image ตัวนี้นะครับ เราต้องลองไปหา ภาพมา ซึ่งตอนนี้ผมเตรียมภาพเอาไว้แล้ว สมมุติว่าเรา เข้า Google เนาะ แล้วก็พิมพ์หาภาพสักภาพหนึ่ง อย่างเช่น MSU ได้ไหม MSU โลโก้ ดีตามหาลัยใช่ไหมครับ เห็นไหมนะครับ คลิกคัดลอกรูปภาพนะครับ แล้วก็รูปภาพเนี่ยเราจะทำให้มีขนาด 16 คูณ 16 นะ จะมี เดี๋ยวนะครับ ผมคัดลอกรูปภาพก่อนครับ คลิกขวาคัดลอกรูปภาพครับ จากนั้น new วาง รูปภาพตัวนี้นะครับ เราต้องปรับให้มันได้ขนาด 16 คูณ 16 นะครับ 16 คูณ 16 ผมตั้ง 16 ก่อน 16 นะครับ แบบนี้ นี่ก็จะเป็นรูปไอคอนที่เราจะเอามาใช้ ตัวอย่างไอคอนที่เราจะเอามาใช้นะครับ คลิก new นะครับ new 16 คูณ 16 นะครับ แล้วก็วางไอตัวไอคอนเมื่อสักครู่นี้ลงมาแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการกดไฟล์ save for web แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมเอาพื้นหลังออกก่อนแล้วกันนะครับ ผมเอาพื้นหลังออกก่อน เอาใหม่ ผมเอาพื้นหลังออกก่อนนะครับ new ใหม่เลยนะครับ new ใหม่เลย เพราะว่ามันจะทำให้มีพื้นหลังเป็นสี ขาว เอาพื้นหลังออกก่อน คลิก คัดลอกรูปภาพ new ใหม่นะครับ แล้วก็วาง ตอนนี้ตัดพื้นหลังออกไปก่อน ตัดพื้นหลังออกไปก่อน แล้วก็ ตัด กด delete กด delete นะครับ จากนั้นก็จะเห็นว่าตรง layer นี้นะครับ layer background นี้หายไปละนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ ปรับให้ภาพชัดขึ้นนะครับ ปรับให้ภาพชัดขึ้น แล้วหลังจากนั้นก็คลิก Image Size ตั้งเป็นที่ 16 เนื่องจากว่าเรากำลังจะทำขนาด 16 คูณ 16 ไอคอนขนาดเล็กนะครับ ปรับให้ชัดขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ select ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ copy จากนั้น new ขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ new รูปขึ้นมาขนาด 16 16คูณ16 แบบนี้ เห็นไหมครับ ก็คือเราจะทำการวางไอตัวรูปเล็กไอคอนเมื่อสักครู่นี้ใส่ที่นี่ครับ จากนั้นทำไง กด ไฟล์ save for web นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไอคอนใช้ไว้ในไอคอนใช้งานผมตั้งชื่อว่า MSU นะครับ save ตอนนี้ก็จะมีไอคอนขึ้นมาอีกนะครับ อยู่ใน โฟลเดอร์ VB Project อยู่ใน list view นะครับ แล้วก็ไอคอนใช้งานจะมี MSU ขึ้นมานะครับ เรา ดับเบิลเราคลิกที่ property นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกที่ custom ตรงนี้นะครับ เลือกนะครับขนาดไอคอนมันจะมี 3 ขนาดนะครับ 16คูณ16 32คูณ32 48คูณ48 ตอนนี้เราจะใช้ขนาด 16คูณ16 นะครับ insert picture นะครับ ตัวนี้ผมจะเอา MSU เข้าไปแบบนี้ เห็นว่าไอคอน MSU เข้าไปแล้วใช่ไหมไอคอน MSU เข้าไปแล้ว ต่อไปผมจะเพิ่มเข้าไปอีกไอคอนหนึ่งสมมุติว่าผมใช้ไอคอนนี้แหละนะครับ globe เนี่ยนะครับ กด open อันนี้เป็น วิธีการไปทำ ไอคอนเข้ามานะครับทำแบบนี้ ต่อมา insert arrow นะครับ ใส่ลูกศรเข้าไปแบบนี้นะครับ3ไอคอน มี 3 ไอคอนพอไหม พอนะครับ หลังจากนั้นก็กด โอเคไปก่อน จากนั้นนะครับเราคลิกที่ตัว list view ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกที่ custom นะครับ แล้วก็ ให้เราตั้งค่าตรงนี้ตามที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นนะครับ appearance นะครับ เรา ต้องการให้เป็นแบบ 3D หรือเป็นแบบ flat แบบ flat ก็จะเป็นแบบ เรียบๆนะครับ แล้วก็ เลือก view แบบ report นะครับ เพราะว่าเรากำลังจะต้องการที่จะทำเป็นแบบ report คือจะมีตัว head นะครับ header อยู่ข้างบน นะครับ column header หลังจากนั้นนะครับคลิก label edit นะครับ ให้คลิกเป็น manual นะครับ แบบนี้คลิกเป็น grid โชว์เป็นแบบตารางเส้น grid ไหมแบบเมื่อกี้นะครับ คือเราต้องการเป็นเส้น grid Full row select ก็คือเวลาติ๊ก 1 อันเนี่ยก็หมายถึงว่ามันหมายถึงการติ๊กทั้งแถวเลยใช่ไหมใช่นะครับ แบบนี้ นะครับ มาติ๊กดูที่แท็บ ImageList นะครับ เราก็มาเลือกนะครับ ImageList 1 ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ImageList 1 ตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้น column header เนี่ยเราก็มาเพิ่มคอลัมน์ ตอนนี้เราจะมีคอลัมน์อยู่กี่คอลัมน์ มี 2 คอลัมน์ใช่ไหม คอลัมน์แรกให้ชื่อนะครับ ถูกไหม เรามีกี่คอลัมน์เมื่อกี้ เรามีกี่คอลัมน์เมื่อกี้ มี 2 คอลัมน์ มีชื่อกับสกุลนะครับ ชื่อนะครับ เป็นชื่อ นะครับ ขนาดนะครับ ความกว้าง สมมุติว่าให้ 4,000 แล้วกันนะ แล้วก็ ไอคอน index ไอคอนที่เมื่อสักครู่นี้นะครับ มันจะใช้ไอคอนตัวไหน ไอคอนหมายเลข 1 ก็คือไอคอนไอตัวไอคอน MSU ของเรานะครับ คลิก apply นะครับ แล้วก็กดโอเค ลอง run ดูนะ จะเห็นว่าไอคอนขึ้นมานะครับ1เป็นไอคอนหมายเลข 1 ซึ่งจะเห็นว่ามันเป็นสีขาวตรงนี้ดูมันไม่สวยนะครับ ให้เรากลับมานะครับที่ตัว ImageList ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ Custom นะครับ ติ๊กที่ Color นะครับ เป็น Mask Color นี่คือเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ เป็นการกรองสีออกไป ใช้สีขาวตัดสีขาวออกไปออกนะครับ ลอง run ดูนะ จะเห็นว่าสีขาวถูกตัดออกไปนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปนะครับ เรากลับมาที่ list view เพราะว่าเราต้องการที่จะทำ2คอลัมน์เมื่อสักครู่ใช่ไหมนะครับ เราก็มาทำการ ตรงนี้มันเยอะไปใช้ 2,500 พอไหม 2,500 แล้วก็มา insert คอลัมน์อีก 1 คอลัมน์นะครับ ชื่อคอลัมน์สกุล คอลัมน์สกุลนี่ก็สัก 3,000 พอไหมบางคนสกุลยาวนะครับไอคอนไอคอนเป็นหมายเลขอะไร หมายเลข2ไหมหมายเลข2นะครับเพราะฉะนั้นลอง run ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันขึ้นชื่อขึ้นสกุลแบบนี้นะครับ ลองจัดขนาดตามที่เราต้องการนะ จัดเลย ตรงนี้นะครับแบบนี้ นะครับได้มาละ ต่อไปเราจะเป็นการ add ข้อมูลใส่ลงไปนะครับ ลงไปในตัว รายการนี้นะครับ วิธีการ add ข้อมูลใส่ลงไปนะครับ ก็คือเราก็เขียนโค้ดดังนี้ ผมจะ Copy มาเลย แล้วอธิบายเป็นตัวไปนะครับ ขั้นแรกเราก็ออกคำสั่ง dim นะครับ ประกาศดับเบิลคลิกเข้าไปที่โหลดนะครับ แล้วก็ประกาศ dim นะครับ แล้วก็ xlvw ตรงนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ตามที่เราต้องการแหละ ตอนนี้ผมตั้งเป็น xlvw นะครับ เป็นชนิด list item ก็คือตัวนี้นะครับ list item เป็น list item ที่อยู่ข้างในนี้นะครับ จากนั้นเราก็ copy ชุดนี้มาเลย ลอง copy มา ซึ่ง จากตัวอย่างนี้นะครับ เรามาพิจารณาดูที่มันขึ้นต้นด้วย with แล้วมัน end ท้ายด้วย end with with กับอะไร with กับ list view list item เห็นไหมครับ list view list view 1 list item ถ้าเราทำแบบนี้แล้วเนี่ย เวลาเราใช้ไอตัว list view 1 list item เนี่ย ต่อไปเราก็ใช้ property เนี่ย เราใช้แค่จุดนะครับ มันก็จะเป็นการขึ้น property ของไอตัว list view 1 list item นี้ขึ้นมา ถ้าเราไม่ประกาศ with ตรงนี้นะครับ เราจะต้องพิมพ์ตรงนี้ให้เต็มเต็มเลยก็คือเอาชุดนี้ copy มาใส่ตรงนี้นะ แล้วเอาจุดออกแบบนี้นะครับ เอาจุดที่อยู่ข้างหน้านี้ออก แต่คือเราประกาศแบบนี้ก็คือมันสามารถที่จะย่นคำสั่งเราลงไปได้ เราเซตนะครับ เซตตัวแปรเดียวกันนี้นะครับ เท่ากับจุดนะครับ อันนี้คือเครื่องหมายจุดนะครับ จุด add นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นการกำหนด key กำหนด key กำหนดค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวสำคัญก็คือตัวไอคอนตรงนี้ไอคอนตัวสุดท้ายนี่จะเป็นไอคอนหมายเลขไอคอน ตอนนี้จะเห็นว่าผมกำหนดให้นะครับ ตัว คอลัมน์ที่ 1 จอมขวัญนะครับ ตัวอย่างนี้แล้วก็ให้นามสกุล นามสกุลเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นส่วนมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น sub นะครับ มันเป็น sub item ของไอตัวนี้นะครับของชื่อตรงนี้นะครับของ item นี้ เพราะนั้นเวลาเราจะ add ถ้ามี 3 คอลัมน์เราก็เพิ่มไอตัวนี้เข้าไปอีกอันนึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลข 1 เป็นเลข 2 โอเคไหมครับ เป็น 3 คอลัมน์ อย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเราต้องไปทำที่ตัวคอลัมน์ที่ 3 เพิ่มใน list view ก่อน นะครับหลังจากนั้นทำยังไงตอนนี้เราได้ข้อมูลลงมาแล้วนะครับเรากรอกข้อมูลลงมาแล้วนะครับจังตรงนี้มันเป็น P2 P3 พวกนี้เป็น key นะครับเป็น key เฉยๆนะครับเราไม่ใส่ key ก็ได้เราจะไม่ใส่ key ก็ได้นะครับ เพราะนั้นตอนนี้เวลาเรา run ปุ๊บนะครับมันก็ขึ้นมาแล้ว โอเคไหมต่อไปสิ่งที่เราจะทำก็คือการ ให้มันซอสในการที่จะซอสเนี่ยคลิกลงไปตรงนี้นะครับคลิกลงไปตรงชื่อเนี่ยให้มันซอสนะครับจากกิจสวรรณเนี่ยขึ้นมาก่อนกอไก่ถึงฮอนกฮูกหรือฮอนกฮูกมากอไก่ เราจัดได้นะครับเราก็ double click ลงไปที่ตรงส่วนของ คอลัมน์คลิกนะครับเมื่อมีการคลิกที่คอลัมน์ถูกไหมเมื่อมีการคลิกที่คอลัมน์ทำยังไง เมื่อมีการคลิกที่คอลัมน์นะครับ เมื่อมีการคลิกที่คอลัมน์ เมื่อมีการคลิกที่คอลัมน์ เราก็ ออกคำสั่งดังนี้ นะครับ list view 1 sort key นะครับ list view 1 sort key เท่ากับ column header index -1 นะครับหมายความว่าเราจะเอาอีตา column header ตรงนี้นะครับ index ลบด้วย1นะครับจากนั้นเอา list view 1 sort order นะครับ sort order นี้เราสามารถที่จะจัดได้ว่าจะให้มันเป็นการเรียงแบบจากกอไก่ ไปฮอนกฮูกหรือจากฮอนกฮูกมากอไก่เราเลือกเอานะครับ เราใช้เป็นแบบ ascending เป็นกอไก่ไปฮอนกฮูกนะครับจากน้อยไปมากนะครับแล้วหลังจากนั้นก็บอกว่า list view 1 sort เท่ากับ true ลองรันดูนะครับเมื่อลองรันปุ๊บกดชื่อปั๊บนะครับมันจะกลายเป็นเห็นไหมครับจากกอไก่ไปฮอนกฮูกนะครับนามสกุลนี้มันเหมือนกันเพราะนั้น ไม่เป็นไรตรงนี้ นะครับมันจะซอส ตามที่ออกมาเหมือนค่าเดิมของมัน ชื่อนะครับมันซอสแล้ว หลังจากนั้นต่อไปนะครับเราจะทำการเพิ่มค่านะครับให้กับไอตัว list view ตัวนี้เราทำยังไงนะครับลองวาง เฟรมเข้ามาสักอันหนึ่งแบบนี้เมื่อวางเฟรมเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเอา label ใส่เข้ามา1อัน2อัน เอา label ใส่เข้ามา2อันตั้งชื่อกับนามสกุล นะครับแคปชั่นคือชื่อ นะครับไอตัวข้างล่างแคปชั่นคือสกุล นะครับหลังจากนั้นเราก็เอา text นะครับ text มาวางไว้ตรงนี้นะครับสำหรับกรอกชื่อ text สำหรับกรอกนามสกุลแบบนี้ จัดตามที่เราต้องการ นะครับ จัดขนาดตามที่เราต้องการนะครับหลังจากนั้นก็เอาปุ่มมาสักปุ่มหนึ่งใส่ลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าเพิ่มข้อมูล เพิ่มข้อมูล ใน list view นะครับตัวนี้ให้เพิ่มลงไป text 1 นี้นะครับตัดข้อความ text 1 ออกลบออกนะครับ text 2 ตัดข้อความ text 2 ออกแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับโค้ดในการเพิ่มข้อมูลตรงนี้นะครับเรามาดู โค้ดในการเพิ่มเขียนดังนี้นะครับ เราออกคำสั่งนะครับ list view 1 list with นะครับ list view 1 list item end with เห็นไหมครับ with กับ end with นี่คือถ้าเราไม่เขียน with เนี่ยถ้าเราไม่เขียนแบบนี้เนี่ยเพราะนั้นโค้ดที่เราเขียนเราจะต้องทำแบบนี้ครับเราตัดชุดนี้ออกถ้าเราไม่เขียนนะ เราจะต้อง ระบุแบบนี้ครับแบบนี้ จุดลงไปอย่างเงี้ยครับเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ไอตัวนี้เราก็ต้อง แบบนี้เราต้องระบุแบบนี้เต็มๆโอเคไหมครับแต่นี่คือเราจะใช้แบบ with นะครับก็คือจะได้สะดวก ลองคลิกนะครับลงไปดูนะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับอันนี้คือประโยคเดิมใช่ไหมประโยคในการเซตไอตัวแปร xl vw เมื่อสักครู่นี้นะครับเท่ากับ add เห็นไหมครับแทนที่เราจะ add เมื่อสักครู่นี้แทนที่เราจะ add อย่างเงี้ยนะครับแทนที่เราจะ add อย่างนี้เราก็ add ด้วย text 1จุด text นามสกุลแทนที่เราจะ add ด้วยแสงแก้วอย่างนี้แล้วก็ add ด้วย text 2จุด text อย่างนี้เห็นไหมครับมันก็จะถูก add เข้าไปใน list view นะครับเพิ่มข้อมูลเข้าไปคำว่า นคร ชัยศรีอย่างนี้นะครับคลิกเพิ่มนะครับมันจะเพิ่มนครชัยศรีเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเราคลิกตรงชื่อมันจะเป็นการซอสเห็นไหมครับซอสจากมากไปน้อย จากน้อยไปมากพูดผิดจากกอไก่ไปฮอนกฮูกนะครับเพราะว่าเราตั้งเอาไว้ จากนั้นสกุลก็เหมือนกันเห็นไหมครับจากชัยศรีชัยชอช้างขึ้นก่อนแล้วก็ไปถึงฮอนกฮูกเห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับเราจะเอาข้อมูลเราจะเอาตัว statusbar ใส่ลงไปนะครับ วาง statusbar ใส่ตรงนี้ ลงมาแบบนี้นะครับตั้ง ดับเบิลคลิกที่ custom นะครับ panel นะครับตั้งชื่อว่าชื่อ colon ชื่อขีดสกุล แล้วก็ colon แบบนี้นะครับความกว้างนี้ให้เป็นสัก 4,000 นะครับ 4,000 นะครับชื่อสกุล 4,000 เอ้ยนี่มัน 40,000 4,000 พอไหมถ้าพอก็เอาแค่นี้นะครับหลังจากนั้น เราก็ เราต้องการให้โชว์ใช่ไหมเราต้องการให้โชว์ชื่อสกุลตรงนี้เราก็พอคลิกเข้ามาหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นการโชว์เพราะนั้นเราก็ไป เขียนโค้ดในการคลิก แบบนี้ เขียนโค้ดในการคลิกดับเบิลคลิกลงไปแบบนี้นะครับ เลือกอีเวนท์ที่เป็นอีเวนต์ของการคลิก อีเวนต์ของการคลิกนะครับแล้วเราก็บอกว่า status bar 1 ก็คือตัว status เมื่อสักครู่นี้ไอตัวนี้นะครับไอตัวนี้นะครับแล้วก็ยังไงแล้วก็จุด panel panel ที่ 1 เพราะว่าไอตัวนี้คือ panel ที่ 1 ถ้าเราเพิ่ม panel ขึ้นอีกอันนี้เป็นตัวอย่างเดิมนะ อันนี้มันมี1 panel เพราะนั้นถ้าต้องการเพิ่ม panel ขึ้นอีกก็เพิ่มได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ดับเบิลคลิกที่คอลัมน์แบบนี้แล้วก็ไปเพิ่ม panel ขึ้นอีกนะครับ insert panel ขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ ชื่อสมมติว่าเวลานะสมมติว่าเวลาถูกไหมแล้วก็ apply เห็นไหมครับ panel ก็จะเกิดเวลาเกิดขึ้นอีกอันนึงแบบนี้ แต่ตัวนี้เรายังไม่ได้ใช้ ดับเบิลคลิกลงไป นะครับ แล้วก็บอกว่า ใช้คำว่าชื่อสกุลนะครับ ต่อด้วยนะครับ ต่อด้วยข้อความคำว่า list view 1 select item text นะครับ ต่อด้วย เว้นวรรค1ตัวอักษร แล้วก็ต่อด้วย list view 1 select item sub item ตัวที่ 1 ก็คือนามสกุล นะครับ กดรันดู เมื่อเราคลิกลงไป 1 ครั้ง เห็นไหมครับ ชื่อสกุลตรงนี้มันจะดีดเข้ามาที่ตัว panel ที่ 1 ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้เวลาขึ้นมาด้วย เราก็สามารถที่จะเขียนอีกบรรทัดหนึ่งได้ ดังนี้ status bar 1 dot panel panel ที่2 dot text เท่ากับ now นะครับ เท่ากับ now ก็คือปัจจุบันนี้ เห็นไหมครับ มันก็บอกเวลาปัจจุบันนี้ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเมื่อทำการดับเบิลคลิกลงไป แล้วเป็นการลบข้อมูลที่อยู่ข้างในนี้ออก เราจะทำยังไง ในการลบข้อมูลออกนะครับ ดับเบิลคลิก event ดับเบิลคลิก เราจะใช้ เมื่อเป็นการดับเบิลคลิกนะครับ เมื่อเป็นการดับเบิลคลิกลงไปที่ตัว list view ตัวนี้ เราบอกว่า list view 1 ก็คือตัว list view dot list item dot remove remove อะไร remove list item dot select item dot index นะครับ ก็คือเอาไอตัว index ที่เราทำการเลือกลงไปอย่างเงี้ยนะครับ เราเลือกลงไป สมมุติว่าเราเลือกที่จักริดแสงแก้วนะครับ ดับเบิลคลิก แกลกๆเห็นไหมครับจักริดหายไป เพราะอะไร เพราะเรานะครับเป็นการ เราลบอะไร เราลบ index ที่เรา ดับเบิลคลิกลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็เป็นโปรเจกต์อันนึงนะครับ เป็นการทดลองศึกษาเรื่องของ list view นะครับ ตัว list view นี้จะใช้งานบ่อยนะครับ ในกรณีที่ต้องการที่โชว์ข้อมูลนะครับ เป็นรายการออกมาให้ผู้ใช้ ได้ใช้ได้ดู อันนี้ก็ปรับตามที่พวกเราต้องการแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นใบงานนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ พวกเราก็ปรับไอคอน เลือกไอคอนทำไอคอนมาใส่ นะครับ ให้พอดี กับที่เราต้องการนะ โอเค ผมก็จะยุติการบรรยายแค่นี้เรื่องนี้